คลิปนี้สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ ใครที่มือเก่าแล้วรู้ทุกเรื่องแล้วนะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ แต่สำหรับมือใหม่ถ้ามาเจอช่องฟ้าน่ารักเจอใครที่เจอคลิปนี้ค่ะ มาเจอช่องฟ้าน่ารักสายลมที่หวังดีนะคะ แล้วให้เรามาดูที่วิดีโอนะคะ ให้มาดูที่วิดีโอ ใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับครีเอเตอร์นะคะ มาดูที่วิดีโอนะคะ กดเข้าที่วิดีโอ พอเรากดเข้าที่วิดีโอปุ๊บ อ่ะ ครูฟ้าจะสร้าง playlist ไว้นะคะ playlist สร้างภาพด้วย เอ ไอ นะคะ แล้วก็ครีเอเตอร์ Facebook เข้าไปศึกษาได้เลย โฆษณาที่ได้รับสปอนเซอร์ หรือให้ดูที่ playlist ทั้งหมดนะคะ ให้กดดูที่ playlist ทั้งหมดได้เลย อ่า ใครที่อยากจะสร้างภาพ เอ ไอ หน้าเหมือนตัวเอง ครูฟ้าจะแนะนำวิธีการสร้างภาพด้วย เอ ไอ Self และก็ Meta เอ ไอ นะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับสร้างภาพ เอ ไอ ตามจินตนาการของเราก็คือภาพ เอ ไอ Self นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ สร้างภาพด้วย เอ ไอ กดเข้าไปดูนะคะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสร้างภาพด้วย เอ ไอ Self นะคะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ตัวนี้ก็เป็นของ อ่า TikTok นะคะ ตัวของ TikTok ส่วน สาม อันล่างนี้จะเป็นของ Meta ให้ศึกษาดู อันนี้มันคือความรู้ของคุณเองก็คือ ถ้าใครไม่ชอบสร้าง เอ ไอ ก็ผ่านไปนะคะ อ่า แล้วก็ Creator Facebook ค่ะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับ Creator ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานเลย ดูรายได้ดูยังไง ดูภาพไหนที่มีรายได้สูงสุดดูอย่างไรนะคะ อ่า ให้ดูทุกคลิปเมื่อคุณเจอปัญหาใดๆ เมื่อเราเจอปัญหาใดๆเนี่ย ถ้าดูครบทุกคลิปเนี่ย มีปัญหาแล้ว ปัญหาจะไม่มีเลย ครูฟ้าทำไว้ให้แบบทุกอย่าง ใครที่บอกรายได้หายนะคะ ก็มาดูได้เลย ให้ดูทุกคลิปได้เลยเนี่ย เพราะแรกๆครูฟ้าไม่ได้ทำปกไว้นะ เพราะบางอันมันจะไม่มีปกให้อ่านนะคะ ว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คลิกเข้าไปดูเถอะค่ะทุกคน อ่า หรือใครจะไปดูของคนอื่นก็ได้เช่นกันนะ ไม่จำเป็นต้องมาดูของครูฟ้า อ่ะ กดออกไป อันนี้เกี่ยวกับครีเอเตอร์แล้วนะคะ อ่ะ เกี่ยวกับ อ่า โฆษณานี้เราก็ผ่านไปได้เลยนะ พื้นฐานครีเอเตอร์ก็พูดแบบสั้นๆ อ่า คลิปพูดอ่ะ ครูฟ้าจะมีน้อยมาก ครูฟ้าไม่ชอบพูด ครูฟ้าชอบให้วิธีการค่ะ อ่า แล้วก็วิธีการถ่ายภาพจาก Facebook เนี่ยค่ะ ภาพสวยนะคะ ก็มีการแต่งภาพยังไงนะคะ สอนไว้หมดค่ะ เหมาะสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่มาก ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ แล้วก็วิธีการสร้าง playlist เหมือน เหมือนครูฟ้าเนี่ยที่สร้าง playlist เนี่ย คือสร้างยังไง วิธีสร้างวิธีแก้ไขนะคะ มีไว้ให้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราสร้างช่องมาแบบมืออาชีพอะค่ะ เราไม่ได้แบบฟุกๆแล้วช่องโตอะ แต่ครูฟ้าตั้งใจสร้างนะคะ อ่า แล้ว อ่า คลิปวิดีโอที่ปักหมุดนะคะ ก็จะวิธีการเช็ครายได้ปัจจุบันใช่ไหมคะ อันนี้ก็มาหาดู ดู ดูได้นะคะ แต่ตรงนี้มันก็คือมันจะหลากหลายใช่ไหม ถ้าเราดูวิดีโอตรงนี้มันจะหลากหลาย เพราะครูฟ้าทำหลากหลาย แต่ถ้าเราดูที่ playlist อะค่ะ ที่ playlist อะมันจะเจาะจงเฉพาะกลุ่มนะคะ เจาะจงเฉพาะกลุ่ม อ่า แต่ใครที่แบบไม่อยากจะเสียเวลาค่ะ ไม่อยากจะเสียเวลาว่าเฮ้ย ไม่มีเจอปัญหาแล้วไม่มีคนตอบให้อยากจะได้รับการแก้ไขปัญหาไวนะคะ ก็สมัครสมาชิกได้เลยนะคะ กดสมัครสมาชิก ตอนนี้ครูฟ้าตั้งราคาไว้ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนวิดีโอนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนวิดีโอเนี่ย เก้าสิบเก้า บาทก็สมัครรับข้อมูลได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจจะสมัครแบบไม่มีใครตอบคำถามให้นะ เพราะว่าสมาชิกเนี่ย จะได้รับ โทรได้สอบถามได้ผ่านแชทจะเร็วนะคะ หรือช้าแต่ก็ตอบตลอดใครที่ไม่สะดวกที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนนะคะ
สำหรับนะคะ
ก็ไม่เป็นไรก็มาดูฟรีได้เลยครูฟ้าก็สอนเหมือนสมาชิกก็แหละ แต่สมาชิกจะได้รับการแชทหรือโทรคุยอย่างเร็วอะค่ะนะคะ แต่แบ่งปันเหมือนมีเหมือนกันเลยค่ะ มีเหมือนกัน เหมือนกันเลย แต่บางทีครูฟ้าอาจจะตอบช้าหรือ ไม่แม่ไม่ไม่โทรนะคะ ไม่โทร ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ครูฟ้าก็อ่ะมากลับมาดูที่โพสต์ อ่าฮะ กลับมาดูที่โพสต์ใช่ไหม พอมาดูที่โพสต์จะเจออะไรอีก จะเจออะไรอีกอ่าเข้ามาดูที่โพสต์โปรไฟล์ครีเอเตอร์ใช่ไหม แล้วครูฟ้าก็จะมีลิงก์ ลิงก์นี้ครูฟ้าก็สอนไว้แล้ว ใครที่มีหลายช่องทาง กดเข้าดูได้เลย ใครที่มีหลายช่องทางครูฟ้าจะแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ครูฟ้า ไอ จี Shopee ไลน์ TikTok มีสอนหมดแล้วนะคะ ทำตามได้เลยค่ะ ดูที่คลิปที่ครูฟ้าแนะนำเมื่อสักครู่ได้เลย เนี่ย อย่างช่อง YouTube ก็กดเข้าไปได้เลย เขาก็จะดาวน์โหลดไปที่ช่อง YouTube ครูฟ้า คือเราทำทุกแพลตฟอร์ม แต่เราไม่ได้โฟกัสทุกแพลตฟอร์ม คือเรียนรู้อะค่ะ ชอบเรียนรู้ อ่ะ ก็จะมาเจอช่อง อ่านะคะ ก็กดติดตามได้เลย เนี่ยผู้ติดตามยังไม่เยอะแค่พันกว่าพันสี่เองเนี่ยตอนเนี้ยผู้ติดตามครูฟ้าก็มาลงเหมือนกัน เอ ไอ Sale เห็นไหมคนดูก็ไม่เยอะเพราะลงช่วงตีหนึ่งตลอดอะลงตีหนึ่งตีสองตลอดคลิปใน YouTube เนี่ย เนี่ย ก็คือ มีการทำ เนี่ยค่ะ Shopee TikTok ก็กดเข้าไปดูได้เลย ไปติดตามเป็นเพื่อนกันได้ TikTok ครูฟ้าก็จะเน้นรีวิว แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้รีวิว สองสามวันแล้วนะ อ่ะ อันเนี้ย เนี่ยก็จะเป็นช่อง TikTok ของครูฟ้านะคะ ก็คือ เราไม่ได้แบบสอนมั่วๆ ครูฟ้า ครูฟ้าไม่ได้สอนมั่วๆ ครูฟ้าสอนด้วย หลักปฏิบัติ ของแต่ละแพลตฟอร์มเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสมัครมาได้เลย แต่ไม่สนใจก็อย่างที่บอกติดตามไม่ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ครูฟ้าก็ จะเปลี่ยนปักหมุดแล้วแหละ อ่า บันทึกโพสต์ไว้เป็นรายการโปรด คลิปไหนที่เราคิดว่า มันมีประโยชน์กับเราและเพื่อน เราสามารถบันทึกหรือแชร์ไว้ได้เลย เราจะแชร์ไปให้เพื่อน ไปไว้ดูแชร์ไปไว้หน้าโปรไฟล์เราไว้ดูหรือให้เพื่อนดูหรือใครไม่อยากแชร์ก็บันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อที่ เราไม่อยากจะไปรบกวนใครเราไม่อยากจะแชร์เราก็บันทึกเป็นรายการโปรดไว้บันทึกไว้เพื่อที่เราจะกลับมาดูย้อนหลัง นะคะจะได้ไม่เสียเวลานะคะก็เนี่ยครูฟ้าทำให้หมดทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคนศึกษาเรียนรู้ได้เลย
นี้เราจะมาบันทึกโพสต์นะคะ
อ่า ชอบสาระและข้อมูลดีๆแบบนี้เกี่ยวกับครีเอเตอร์ Facebook นะคะกดเป็นรายการโปรดหรือแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้เลยนะคะเพื่อที่เราจะได้พัฒนา ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะครูฟ้าน่ารักค่ะ